ก็
สวัสดีค่ะ ชื่อช่อง Cari Happy Day Channel นะคะ วันนี้อยู่ที่ Monster Aquarium ค่ะ อันนี้คือตัวที่เราไม่เคยเห็นเลยค่ะ เป็นหมาน้ำ
อุ้ย
มันน่ารักมากนะคะทุกคน คาริชอบตัวนี้
โอ้น่ารักจังเลย
น่ารักมากค่ะ อยากเอากลับบ้านเลยอ่ะ
<laughs> จะเอาไปเลี้ยงเหรอ
ใช่จะเอาไปเลี้ยง
โอ้มันน่ารักนะ
มันน่ารัก อุ้ยมีหอยด้วย หอยนี่หอย
ชอบตัวไหนที่สุดนะ
ชอบตัวนี้
มันชื่อว่าอะไร
มันชื่อ เดี๋ยวคาริตั้งชื่อให้เป็นชักด็อก
Shark Dog โอเค Shark Dog see you next time นะอุ้ยดูดูดู
bye bye
กระดิกหูด้วยกระดิกหู
bye bye ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย